สวัสดีครับ นะครับนะ นี่แหละครับ อย่างอีอ้วนพูดนี่นะครับ นี่ ช่องเราเกิดได้ เกิดขึ้นได้จากการถ่ายชีวิตของลุงกับป้านะครับ ผมไม่มีพื้นฐาน FC มาเลยนะครับนะ ผมไม่มี FC ที่ติดตามมาก่อนเลย ผมมาถ่ายทำชีวิตลุงป้า ก็ได้มี FC ทุกวันนี้ไงครับนะ ถ้าวันวานไม่มีเขา ในวันนี้คงไม่มีเรานะครับ ใช่ไหมล่ะ พี่น้องก็ไม่รู้จักชื่อผม ถ้าไม่มีเขา วันวานไม่มีเขา ในวันนี้คงไม่มีเรา เราไม่มีโอกาสได้มาพูดในจุดนี้หรอกครับนะ ไม่มีคนรู้จัก ไม่มี FC ไม่มีรายได้ เขาก็แนะนำให้เราทำด้วยซ้ำนะครับ พี่น้อง FC นะ เพราะอะไร เขาอยากให้เรามีรายได้ ในการเปิดช่อง ก็เพราะผมมาถ่ายชีวิตเขา ผมไม่ได้ไปถ่ายใครครับผมนะ ผมก็มาพูดเรื่องชีวิตเขา เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น การทำงานของผมนะครับ ใช่ไหม จริงหรือเปล่า มันไผสิเถียงผม และหมักหมาขี้เรื้อนไม่มีขนก็เหมือนกัน มันใคร เมื่อก่อนมันมีช่องไหม ไม่มี มารู้จักเพราะใคร <laughs> มารู้จักเพราะใครครับผม <laughs> นะ รู้จักเพราะใครนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ ถ้าไม่งั้นมึงปิดช่องไปเลยนะ ถ้ามึงดัง <laughs> ลองปิดแม้ ถ้าบ่เชื่อกู ลองปิดดูนะ นะครับนะ ผมพูดได้เต็มปากเลย ผมมาถ่ายทำชีวิตเขานะ เขาเป็นผู้ให้เรา ทำให้รู้จัก FC ไงครับ ใช่ไหมล่ะ ผมไม่ได้ไปขอบคุณนะครับนะ ผมไม่ได้ไปขอบคุณนะครับ น้องผลมงผลไม้นะครับนะ ผมไม่ได้ไปถ่ายชีวิตน้องผลไม้นะครับนะ <laughs> ผมไม่ได้ไปถ่ายทำชีวิตน้องผลไม้ และผมก็ไม่ได้เอาชื่อน้องผลไม้ไปหารับประทาน ไปหาแดก ปัจจุบันโพดมักฮาพูดบ่เพราะอีก มันสิแม่นชีวิต มันสิแม่นตัวตนข่อยบ่ <laughs> ผมไม่เคยเอาชื่อของน้องผลไม้นี่ไปเปิดรับบริจาคหรือไปหากินใดๆ ทั้งสิ้นนะ และผมก็ไม่เคยพูดด้วยนะ แม้กระทั่งผู้ปกครองเขา ผมก็ไม่เคยไปถ่ายนะ แม่นบ่ ข่อยจะไปขอบคุณเรื่องหยังครับผมนะ ข่อยจะไปขอบคุณเรื่องหยังครับ บัดข่อยถ่ายพุ้น ข่อยได้เงินพุ้น ลุงกับป้า ให้ข้อยถ่าย ให้ข้อยมีรายได้ แม่นบ่ล่ะ ก็คือบ่ถ่ายแม่มันพุ้น คือบ่ไปถ่ายแม่มันพุ้น ไปถ่ายกว่าถ่ายพ่อถ่ายแม่ มันให้ถ่ายบ่ ฝัน <laughs> นะครับ แกนเตน <laughs> แม่นบ่ครับ เออ แม่นบ่ ไปถ่ายพ่อถ่ายแม่มัน ไปถ่ายรูปลูกมัน มันให้ถ่ายบ่ ฝัน <laughs> เออ นะครับ ผมไปถ่ายเขา เขาก็ไม่เคยว่า เขากินข้าวเขาก็ให้ถ่าย บ่ได้ถ่ายแต่ยามขี้ เข้าใจบ่ ก็จะไปขอบคุณมันเรื่องหยังครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ เออ คนที่ทำให้เรามีตัวตน คนที่ทำให้เรามีรายได้ คนที่ทำให้เรามีอยู่มีกิน มีบ่หลายกะอย่าครับ มีอยู่มีกินความหมายของเฮาคือว่าหยังครับ เฮาได้เงินบ่หลาย ให้ลูกเฮาไปโรงร่ำโรงเรียน ซื้อผงชูรสน้ำปลา ซื้อกับข้าวกับน้ำกิน บ่กะบุญทั่วฟ้าทั่วแถนแล้วครับผม ผมสิไปขอบใจมันเฮ็ดหยังครับผมนะ <laughs> เออ แม่นบ่ล่ะ นะ ข้อยเว้าถืกคือเว้าผิดครับ จะไปขอบคุณน้องผลไม้ก็ไปถ่ายแม่มันติ แม่นบ่ครับ พอสิมาถ่ายเขาเฮ็ดหยัง แม่นบ่ ข้อยเว้าถืกคือเว้าผิดครับผม นะ เออ <laughs> เออ แม่นบ่ล่ะครับ บัดเขาไปไสก็ห้วย พ่อวอถ่าย พ่อวอถ่ายอยู่นั่นน่ะ ว่าเขาสิเฮ็ดหยังนั่นแม่นบ่ เป็นคลิปออกมาปุ๊บก็เป็นเงินปั๊บ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ข้อยบ่ได้ขอบคุณหัวห่าไผเด้ครับ <laughs> เออ ข้อยขอบคุณนี่คนข้อยให้ถ่าย ให้ข้อยถ่าย ให้ข้อยมีรายได้ ให้คนรู้จักข้อย มันก็บุญทั่วฟ้าทั่วแถนแล้วครับผมนะ ก็ขอบคุณเขา แม่นบ่ล่ะครับ มันผิดหม่องใดเนาะ เออ แม่นบ่ครับ <laughs> เออ นะ เออ ทำให้คนรู้จักเรา เออ FC ก็เข้ามาดูเรา มาชมเรา มาติดตามเรา แม่นบ่ล่ะ ข้อยไม่ได้มีพื้นฐาน FC เลย ผมไม่ได้ไปทำเรื่องอื่นครับ ผมก็มาถ่ายทำแต่ชีวิตเขาอย่างเดียว เออ และผมก็ไม่ได้ถ่ายพูดเรื่องน้องผลไม้เลย บ่ได้เอาชื่อน้องผลไม้นี่มาหากินเลยครับผม เอาคลิปมาว่ากูไปหากินกับน้องผลไม้ เอามา เอามาเดี๋ยวนี้ ถ้ามีว่ากูเอาชื่อลูกมันไปหากิน เอาเด็กน้อยไปหากิน กูสิปิดช่องเลย กูสิปิดช่องเลย ว่าเอาชื่อเด็กน้อยไปแอบอ้างหากินนี่ เอาชื่อน้องผลไม้ไปหากิน เอาชื่อน้องผลไม้มาพูดนี่ กูสิปิดช่องเลยกู กูมาถ่ายทำนี่ พ่อพระเอกกับแม่นางเอกอย่างเดียว พ่อแม่นางเอกไม่ได้ กูเกิดได้เพราะพ่อพระเอกกับแม่นางเอก คนอื่นผมไม่รู้ครับผม คนอื่นผมไม่รู้ครับผม อะไรอีบุญบ่มี บ่มี สูไม่เคยมี ตั้งแต่รู้จักสูมา แม่นบ่ กูบ่เคยมี กูบ่เคยเว้าจักเทื่อ แต่กูก็บ่เคยไปเหยียบจักเทื่อ กูบ่เคยไป แม่นบ่ กูบ่เคยไป กูบ่ถ่ายชีวิตเขา อีบุญบ่มี แล้วกูก็บ่เคยไปก้าวก่ายกับเขา กูบ่เคยเว้าเรื่องลูกเขา แต่กูก็บ่เคยเอามาแอบอ้างในช่องกู กูก็ได้คลิปกู คนมาเบิ่งกูก็ย้อนเขา กูบ่ได้ไปถ่ายหัวหาไผ แม่นบ่ อีบุญบ่มี กูเว้าถูก กูเว้าผิด เนาะ แม่นบ่ อันนี้มึงไปอีหลี มึงไปหาเสี่ยวมึงแม่นละวะ เออ อันนั้นก็แล้วแต่มึง กูบ่ได้ไปนำมึง แม่นบ่ มึงสิเป็นทางคู่ขนานกับกูก็อย่า กูก็บ่ได้สนใจนำมึง มึงก็เว้ากับกูคือเก่า เออ กูขี่รถไกล มึงก็ตีคือกูก็ส่ำนั่นล่ะ บ่ได้เว้าหยัง บ่มีหยังกับมึงนะ เออ มันคนละเส้นทางกับกู มึงไปทางหนึ่ง กูไปทางหนึ่ง อันนี้มันความคิดของกู เป็นหยังกูยังมาถ่ายทำชีวิตเขา เมื่อก่อนกูก็เป็นกลางอยู่ กูฟังแล้วมันบ่แม่นตั๋วนี่ โอ้ มันร้อยวันพันกว่าเรื่องจริงๆ ครับผม หาแต่เรื่องแต่ราวใส่เขาครับ อันนี้ เออ จริงๆ ครับพี่น้องเอฟซีนะ มันจะไปขอบ ไผจะไปขอบคุณก็แล้วแต่แล้วครับนะ เออ สิไปขอบคุณมัน คือบ่ไปถ่ายแม่มันล่ะ คือบ่ถ่ายรูปมันล่ะบัดนี้ แม่นบ่ คือบ่เว้าเรื่องเด็กน้อยอันนั้นน่ะ แม่นบ่ คือบ่เว้า แม่นบ่ครับ ตะกี้ ก็คือถือกล้องแค่แลดแค่แลดมาถ่ายเขาอยู่ แม่นบ่ครับ เออ 2 ปี 3 ปีก็ห้วย ก็ถ่ายเขาอยู่นะ แม่นบ่ครับ เดือนจักบาทบัดนี้ แบ่งให้เขาจักบาทครับบัดนี้ ถามหนู ฮะ เฮ็ดงานส่ำนี้ยังมาทำเป็นเว้า เจ้าของถ่ายคลิปเขาได้เงินก็คือบ่คิด แม่นบ่ สิแบ่งให้เขา เว้าในทางมันถูกเด้ครับนี่ ก็บ่มีไผบีบคอให้เฮ็ดเด้ครับ แม่นบ่ เจ้าของอยากได้คอนเทนต์ แม่นบ่ บ่อยากเฮ็ดก็ได้ครับ ถ้าบ่อยากอายใจเจ้าของแม่นบ่ ก็ว่าจั่งใดครับ เว้าถูกก็เว้าผิดครับ ถ้าบ่อยากอายใจเจ้าของครับ ถ่ายก็ถ่ายได้ครับ แต่บ่มีความละอายแก่ใจตัวเอง อันนี้ข้อยกล้าเว้าเลยครับ เฮ็ดหยังมันก็ซ่อยกันติครับ หนักเบา มันก็มีหนักมีเบาก็เป็นธรรมดาครับ เอาเม็ดเงินเด้ครับที่ได้ไปเด้ซะ จากคลิปแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่ครับ เอา มันก็บุญทั่วฟ้าทั่วแทนแล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง FC มี FC ฮู้จัก มี FC ช่วยเหลือ เป็นหยังยังดิ้นตายมาหาเขา เอาถามหนู เอา เป็นหยังยังมาครับผม ถามไปตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ เอา จุดประสงค์คือหยังครับ อยากมาให้กำลังใจบ่ คืออยากมาหาเงินครับ คือจั่งใดครับ เว้ามันตรงๆ เลยนะ ก็อยากตอบฟังแบบตรงๆ เลยครับ อยากมาหาเงินบ่ครับ คือมาให้กำลังใจครับ เว้าตรงๆ ครับ มาให้กำลังใจคือหาเงินครับ หาเงินก็เว้าครับ แม่นบ่ ก็บ่ได้อ้อมหลายความนะครับ มันไกลครับผม ขอบคุณมากครับพี่ สำหรับสติกเกอร์ มาหาเงินบ่ครับ คือให้กำลังใจ มาให้กำลังใจหรืออะไรครับ หาความเป็นธรรม ความยุติธรรมให้กับเขาบ่ครับ ข้อยได้ยินมาแบบนี้เด้ครับ จักข้อยสิหูฝาดบ่หูฝาดเด้ครับ ถ่ายทำครับ เป็นคลิปครับ มียอดวิวครับ มียอดติดตามครับ มียอดไลค์ครับ เงินครับ ยูทูบคิดให้ครับ บัดนี้ มื้อหนึ่งจักคลิปครับ คลิปจักบาทครับ <laughs> ข้อยถามไปนี่เลยครับ ข้อยตรงไปบ่เนาะ <laughs> ตรงโพดบ่ครับ หรือจั่งใดครับ แม่นไผถาม กล้าถามก็ข่อยจะบอกครับ <laughs> ได้เงินบ่ ได้เงินก็ได้เงินเอาครับ บักห่านี่คือเว้าเซิงแท้เนาะ บ่คือเว้าตรงแท้เนาะ ว้าย เว้าให้มันฮู้จักโลดเนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ นะ ข่อยเว้าถูกอยู่บ่ครับ คือเว้าผิดครับ แต่ว่าข่อยเว้าผิดตำหนิข่อยมาครับ ตำหนิมาเลยครับ ตรงโพดบ่ บางคนบอกว่าปากว่ารักหนา รักจังซั่น รักจังซี่ครับผม อันจะเว้าปานนั้นครับผมนะ <laughs> บางเทื่อก็จะหัวครับผม บางคนก็สิตายแทนได้ครับ บางคนสิเข้าคุกแทนได้ครับ บางคนก็สิไปเป็นคนสุดท้ายครับผม พี่นิรนามสวัสดีครับ มันมีเบิดครับผมนะ ก็บ่อยากพากย์ครับ พากย์หลายสิว่าหนังผีครับผม มันดึกแล้ว ข่อยขอเว้านะครับเทื่อนึง มันอาจสิตรงไปโพดนะครับ นะ ทำให้กระทบจิตใจของใครหลายๆ คนก็ผมขอโทษด้วยเด้อครับผมนะ นะครับ มันตรงเกินไปครับผมนะ ว่าตรงๆ เนี่ยเนาะ มันยังเข้าใจง่ายครับผมนะ บ่แม่นอ้อมทีมอ้อมแดนครับ บ่เอาแบบนั้นครับเนาะ ตั้งวันแรกๆ ที่เริ่มมาเข้ามา มาถ่ายทำเขา มาพูดเรื่องเขา มาปักหลักอยู่ตรงนี้ แม่นบ่ล่ะ ข่อยเว้าถูกอยู่บ่ครับนี่ บ่ถูกก็แย้งมาได้เด้อครับ ผมสิถ่าฟังครับ มื้ออื่นไผสิออกมาเว้า ข่อยสิถ่าฟังครับ มื้ออื่นไผสิมาเว้านะ <laughs> บางคนว่าเป็นขี้ข้าขี้ข่อยครับ เป็นจั่งใดยังคือเว้าว่าขี้ข้าขี้ข่อยครับ มันไผก็บ่ได้บอกให้เฮ็ดครับ แม่นบ่ล่ะ เอ้า พอบ่ได้ดังใจเจ้าของบัดนี้ เอ้า บัดว่าเมื่อยจั่งซั้น เมื่อยก็เซาครับ เมือเฮือน แม่นบ่ล่ะ ปฏิเว้ามันยากหลายความหยัง แม่นบ่ล่ะ บ่อยากเฮ็ดก็เมือเฮือนเจ้าของพุ้นตั๊ว แม่นบ่ครับนะ <laughs> ก็ว่าจั่งใดครับ บ่ แม่นบ่ครับ เมือเฮือนเจ้าของพุ้นแหละครับ <laughs>